ตอนนี้ค่ะอาจิอยู่ภายในตัวรถของ Nissan Almera ค่ะ ตัวนี้จะเป็นในรุ่น อี แอล ค่ะ Minor Change เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ นี่ค่ะ ในตัว Nissan Almera รุ่น อี แอล คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่เป็นแบบอนาล็อกค่ะ ก็จะมีตัวเลขแสงสีขาวค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์และก็อัตราเร่งค่ะ จะเป็นเข็มแสงสีขาวพร้อมฟอนต์ตัวหนังสือด้านในค่ะ แล้วก็จะมีตัวก้านค่ะ ไม่ว่าให้เราดูการเช็คระยะค่ะ Type A Type B นี่เลย ก็สามารถเลือกปรับด้านนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะปรับแสงของหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ก็สามารถเลือกปรับได้ตามตัวก้านสีดำด้านนี้ได้เลยค่ะ มาที่พวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์หรือว่าตัวโลโก้ของนิสสันแบบใหม่เลย ปกติเราจะเจอเป็นโครเมียม และพื้นด้านหลังสีดำเงาค่ะ รอบนี้จะให้มาเป็นพื้นสีขาว และก็ตกแต่งวัสดุค่ะ ที่เป็นตัวกรอบสีเทานั่นเอง อันนี้ก็จะดูแปลกตาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะมาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะ มีให้ตั้งแต่ในรุ่น อี แอล ขึ้นมาเลย ทางฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ตัวระบบสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสายค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงของตัวชุดเครื่องเสียงนั่นเอง ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งานพร้อมไฟสูงค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ ต่อกันที่บริเวณกลางกันบ้างค่ะ กับตัวคอนโซลกลางหรือว่าตรงระหว่างผู้โดยสารด้านข้างแล้วก็ฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ ทางฝั่งด้านบนตรงนี้ค่ะ ช่องปรับอากาศสองช่องด้านบน สัญญาณไฟฉุกเฉินค่ะ แล้วก็กับตัวชุดเครื่องเสียง ตรงด้านนี้ก็จะมีเรดิโอค่ะ มีมีเดีย แล้วก็ดิสนั่นเองก็สามารถเปิดการใช้งานได้ อ่า ก็จะมีรับสาย มีการตั้งค่าตำแหน่งตัวคลื่นวิทยุที่เรารับฟังนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เราก็สามารถเลือกปรับดูได้เลย เพิ่มเสียง ปรับหาคลื่น ก็สามารถปรับได้จากฝั่งด้านขวาค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ กับปุ่มฟังก์ชันด้านนี้ค่ะ จะเป็นในตัวของระบบปรับอากาศค่ะ จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติ สามารถปรับอุณหภูมิทางฝั่งด้านขวา ปรับความแรงพัดลมจากฝั่งด้านซ้ายค่ะ เปิดปิดการใช้งานกับปุ่มฟังก์ชันด้านล่างได้เลย นอกจากนี้ยังมี สิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้ใช้ก็มี power outlet charge ค่ะ พอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ใช้งาน อันนี้ก็สามารถเปิดปิดการใช้งานได้ มีช่องวางของด้านหน้าค่ะ พวงมาลัยค่ะ อ่ะ ขออภัยค่ะ ตัว เกียร์ค่ะ เกียร์ค่ะ ตัวด้านนี้จะเป็นวัสดุยูรีเทนค่ะ มีการตกแต่งด้านในด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัววัสดุที่ เอ่อ เขาเรียกว่าลายแคปล่านั่นเอง ด้านในก็ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น ด้านในมีตัวชิปล็อกด้านซ้าย แล้วก็ปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านขวาค่ะ ลงมาด้านล่างเบรกมือสีดำ มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำสองช่องค่ะ แล้วก็ได้ทำการปรับตัวรีโมทให้เป็นแบบนี้เลย รูปทรงแบบใหม่นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ มีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบใหม่มาด้วยนะ ที่เท้าแขนตรงกลางค่ะ จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีดำค่ะ เปิดขึ้นมา จะมีช่องเก็บของตรงกลางด้านใน ตัววัสดุที่ให้มากับที่เท้าแขนจะเป็นหนังนะ ส่วนเบาะผู้โดยสารแล้วก็คนขับค่ะ จะให้มาเป็นเบาะผ้าค่ะ แล้วก็ตกแต่งภายในให้ดูเป็นโทนอบอุ่นนะ เป็นสีฟ้าดำแบบนี้ค่ะ นี่มีลวดลายตั้งแต่หัวหมอนลงมาด้วย นี่สวยงามมากๆเลยก็เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารจะเป็นแบบแมนนวลค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนจากทางด้านหน้าได้เลย กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ ก็ให้มาเป็นกล่องใหญ่ๆเลย ด้านในสามารถวางแนวนอนแนวตั้งทางฝั่งด้านในได้เลยค่ะ ก็พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ด้านบนที่บังแดด ก็ยังเป็นที่บังแดดที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ เพราะว่าเขาให้มาชิ้นบานใหญ่มาก มีช่องเสียบบัตร มีกระจกในการใช้งานค่ะ มีมาให้ใช้งานทั้งฝั่งของผู้โดยสารและก็คนขับด้วย ทางฝั่งด้านบนตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร กระจกมองหลังค่ะ สามารถปรับแบบแมนนวลตรงนี้ได้เลย ก็ปรับทิศทางดึงขึ้นดันลงแบบนี้ได้สะดวกค่ะ ในตัว Nissan Almera ค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo Minor Change คันนี้ในรุ่น อี แอล ค่ะ ก็จะมีระบบความปลอดภัยมาให้ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งค่ะ หรือระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้ามีเพิ่มมาให้ในรุ่น อี แอล ด้วยค่ะ รักษารถให้อยู่ในช่องทางด้วย และเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ